วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกลไพ่ให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา รีวิวอุปกรณ์มายากลนะครับ จากต่างประเทศนะครับ กลนี้ชื่อว่ากล Pencil โอ้ย Pen or pencil นะครับ หรือว่าดินสอหรือว่าปากกา หรือว่าปากกาหรือว่าดินสอ กลนี้เนี่ยเป็นกลที่ผมบอกเลยว่าผมเห็นครั้งแรกนะ แบบ โคตรทึ่งเลยครับ ก็ในตัวDVD เขาก็จะมาให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ มีแค่ 2 อย่างก็คือปากกากับดินสอแค่นั้นเอง ก็เวลาเราเปิดมานะครับปุ๊บ เราก็จะเจอกับตัว แน่นอนอันนี้ผมให้ดูเยอะไม่ได้นะครับ เราก็จะเจอตัว CD แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับให้หลายๆคนเนี่ยเอาไว้ดูกันนะครับสำหรับคนที่อยากศึกษาหรือว่าอยากลองเล่นดูนะครับ แล้วก็เขาจะให้ตัว ปากกากับดินสอมาอย่างละอันแบบนี้เลยนะครับ ก็จริงๆก็แบบ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยนะครับ ก็คือว่าผมมีปากกา เอ้ย มีดินสอ <laughs> แล้วก็มีปากกาแบบนี้ ง่ายๆเลยครับ ผมเก็บปากกาไว้ ง่ายๆ ตอนนี้ในมือผมเนี่ยถืออะไร แน่นอนครับ มันก็ต้องถือ ปากกา เออ อ๋อใช่ ผมต้องถือปากกาถูกต้องครับ หรือว่าหลายๆคนเนี่ย อ่ะ ผมถือปากกา ผมปิดฝาปุ๊บ แบบนี้ ผมเอาดินสอเก็บ ตอนนี้ดินสออยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เห็นไหมดินสอก็อยู่ในมือผม หรือว่าผมสะบัดหนึ่งที ก็กลายเป็นปากกา แล้วก็ดินสอก็จะถูกย้าย แบบนี้ครับ กลนี้เนี่ยเล่นไม่ยากครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นกลที่พกง่ายมากๆ เพราะว่าเราพกแค่นี้ แล้วก็ไปเล่นกับสาวๆหรือว่าเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็แน่นอนก็จริงๆมันเล่นไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ามันต้องมีการฝึกฝนอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์มายากลที่น่าสนใจอีกกลหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษครับ ก็จะมารีวิวประมาณนี้ เอาไว้เจอกันในคลิปรีวิวอุปกรณ์มายากลถัดไปนะครับ See you.